สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะมาทำวิดีโอ tag นะคะ เป็น tag ที่เมย์อยากทำมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือ Lip Addiction Tag นั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เมย์เคยทำเป็น Perfect Palette Tag มาก่อน เพราะว่าเมย์เป็นคนชอบ Palette มากๆ ส่วนตอนนี้ปีที่ผ่านมาเมย์ addict กับลิปมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาทำ tag นี้ให้ดูกันว่า เรียกว่าเป็นการรีวิวทุกอย่างที่ใช้ในกลุ่มนะคะ เอาออกมารีวิวให้หมดเลยนะคะ ก็โอเค นี่เมย์ได้ list ไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ใน iPad นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีละตัวละกัน อย่างแรก What is your favourite balm and treatment นะคะ ก็มี 3 ตัวเลย Maybelline Baby Lips นะคะ ตัวนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ เป็นลิปบาล์มที่ช่วยบำรุงริมฝีปากนั่นแหละสำหรับเมย์เมย์ว่ามันเป็นลิปบาล์มที่ราคาไม่แพงแล้วหาซื้อง่ายมาก และให้ความชุ่มชื้นและลิปเขาเรียกอะไรอะริมฝีปากเนี่ยนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่เยิ้มจนเกินไปนะคะ สามารถหาซื้อง่ายแล้วก็ใช้ดี ต่อไปนะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเมย์จะใช้ในตอนกลางคืน เรียกว่าเอามาเป็นทรีทเมนต์ของเมย์นะคะ ก็คือเป็น Believe Sugar Coat Lip Balm นะคะ ตัวนี้จะมาเป็นกระปุกซึ่ง เนื้อเขาอาจจะค่อนข้างข้นกว่าตัวอื่นๆ คือเนื้อเขาจะค่อนข้างหนึบแล้วก็เหนียว พอสมควร แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเยิ้มยืดอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาทาเนี่ยมันจะเหมือนมีอะไรมาเคลือบ ริมฝีปากของเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมย์จะชอบใช้ตอนกลางคืนตื่นเช้ามา มันจะไม่มีแบบหนังเป็นขุยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีลอกไม่มีแห้งหรืออะไรเลย ชุ่มชื้นดีมากนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ เป็นระหว่างกลางๆ ระหว่าง 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Swiss Rosebud นะคะ ตัวนี้ เคยรีวิวแล้วก็ give away ไปนะคะ เป็นลิปบาล์ม ตัวนี้จะมีส่วนผสมของเมนโทลาทัมด้วย มันจะมีกลิ่นเย็นๆนะคะ อันนี้ก็ใช้ดีมากเหมือนกัน หลายวันมานี้ใช้ตัวนี้โอเคพอสมควร ความจริงใช้มานานแล้วแหละ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ อันนี้ไม่เยิ้มไม่หนักจนเกินไป ใช้เมย์ชอบใช้ตอนกลางคืนนะ เพราะว่ามันมีกลิ่นของเมนทอลมันจะช่วยเหมือนกับผ่อนคลายด้วยนะ นี่ก็เลยชอบนะคะ 3 ตัว What is your favorite eye-catching red นะคะ ปกติเมย์จะไม่ได้ใช้แดงที่เป็นเพียวแดงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะเป็นสีที่ออกไปทางโทนนี้โทนนั้นเหลื่อมๆกันไปนะคะ จะชอบอยู่ 3 ตัวนะคะ ก็ตัวแรกคือ Mistine Jupes Color Rich นะคะ เบอร์ 5 อันนี้ก็จะเป็นแดงที่ออกส้มๆนิดนึงนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าทาสีประมาณนี้แล้วมันจะขึ้นมากกว่าแดงโทนอื่นนะคะ เหมือนประมาณว่าหาสีแดงที่เหมาะกับผิวนั่นแหละ อันนี้ก็คล้ายกับตัวของ Mistine Jupes เลยนะ ก็คือเป็นของ T Concept Eyes นะคะ สี Kitsch Biker ตัวนี้ชอบมาก มากๆ มัน creamy มันติดทนมาก แล้วมันเป็นแดงในแบบที่ออกไปทางส้มๆนิดนึง ซึ่งเมทาแล้วเมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างสดใส แล้วก็นีออนแบบสะดุดตานะคะ ก็จะชอบเป็นตัวนี้ ตัวนี้ติดทนมากนะ ทาครั้งเดียวอยู่ได้ทั้งวันเลยชอบ แล้วก็ สุดท้ายอันนี้จะเป็นออกโทน dark นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นของ Bisous Bisous Allure of Baccarat นะคะ ชื่อสี BRD 07นะคะก็จะเป็นแดงที่เข้มขึ้น กว่า 2 ตัวเมื่อกี้นะคะ เป็นแดงที่เป็น True Red มากขึ้นนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างเข้มพอสมควรนะ ก็เป็นลุค glam ๆนะคะ Hollywood โอ Hollywood อะไรประมาณนี้ The Best Luxury and Drugstore Products นะคะ ก็สำหรับ หัวข้อนี้ส่วนตัวเมย์ให้ราคาของเครื่องสำอางเนี่ยอยู่ 3 ระดับ อย่างแรกคือราคาสบายๆกระเป๋านะคะ ราคาไม่แพงมาก อย่างที่ 2 คือราคากลางๆ ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงจนเกินไปอยู่ในระดับที่เมย์ค่อนข้างที่จะโอเคหน่อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือ Luxury นะคะ ก็คือว่าออก High End ออกแบรนด์ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบ Luxury แล้วก็ Drug Store ซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีละกลุ่มละกันนะ อย่างแรกคือราคาเบาๆสบายกระเป๋านะสำหรับเมย์ว่า ถ้าลิปของเขาให้ดีเนี่ยก็จะเป็น 3 ยี่ห้อ Maybelline Color Sensational นะคะ ตัวนี้เป็น sample นะ เอามาเป็นตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นไกด์ให้กับสาวๆ หลายๆคนได้นะคะ ไม่ใช่แค่เมย์คนเดียวนะ ก็คือถามว่าลิปสติก ยี่ห้อไหนที่ใช้ดีในแต่ละราคาเนี่ย ก็ตัว Maybelline เนี่ยก็จะเป็นตัว Drugstore ที่ คุ้มค่านะคะ เฉดสีเขามีให้เลือกเยอะมาก pigment ค่อนข้างแน่นนะคะ หาซื้อง่ายราคาไม่แพงนะคะ ก็จะเป็นตัวเหล่านี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Revlon Revlon เนี่ยเมย์จะไม่ได้ใช้ทุกรุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีอยู่รุ่นเดียวแหละที่รู้สึกชอบนะคะ ก็คือ Revlon Lip Butter นี่ อันนี้มีสีเยอะมากนะคะ รู้สึกจะเคยทำสวอชไว้เหมือนกันนะคะ ลองไปค้นหาดูกันได้ เป็นตัวที่ดีที่สุดของ Revlon ในความรู้สึกของเมย์นะ เท่าที่ลองใช้มา Mistine Jupe คือแนะนำสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ นี่นะคะ มีทุกสีเลยนะคะ ก็ใช้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่บอกไป และ L'Oreal นะคะ ตัวนี้ เป็นตัวเหมือน tint หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ของ L'Oreal ใช้ดีมากนะคะ เป็นชื่อเมย์ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ Shine Courage นะคะ ตัวนี้จะเหมือน White Gel เลยแหละ มันจะมีเป็นเหมือนลิปกลอสที่ออกมาเป็น tint ๆนะคะ นี้ก็ใช้ดีในราคาไม่แพง ต่อไปเป็นราคากลางๆที่เมย์รู้สึกว่าโอเคชอบนะราคากลางๆของเมย์คือประมาณ 500 ถึง 1,000 นะ ไม่เกิน 1,000 นะคะ ก็จะเป็นของตัวแรก Bisous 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 เป็นแบรนด์ราคาช่วงกลางๆที่เมย์รู้สึกว่าใช้ดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่า packaging สวย นะสองตัวที่เมย์จะชอบใช้ตอนนี้ก็จะมีของ Chateau de Grameur นะคะ สีแบบนี้ กับ ตัวของ Allure Baccarat สีแดงนี่แหละที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ สองตัวนี้ก็จะใช้ดีมากนะคะ ตัวนี้จะออก creamy หน่อยให้ความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้จะออกเป็นสี matte ที่สำหรับเมย์มันติดทนแล้วก็ไม่เป็นคราบไม่อะไรเลยนะคะ ก็จะชอบค่ะไม่ค่อยได้พูดถึงแต่เป็นตัวที่หยิบใช้บ่อยๆนะ ก็คือ Laneige นะคะ Serum Intense Lipstick นะคะ หน้าตาเขาจะมาเป็นแบบเนี้ย เมย์ชอบใช้ที่สุดก็จะเป็นรุ่นนี้ เนื้อเขาจะค่อนข้างเข้มข้นสีจัดจ้านนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น พอสมควร นะ เดี๋ยวจะเอามาทำสวอชละเอียดละเอียดกันให้ดูอีกทีนะคะ นี่ ลองเปิด sample สีให้ดู อันนี้ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 800 บาทนะที่ช็อป สำหรับบีซูบีซูก็ประมาณนั้นเหมือนกันนะคะ เฉดสีมันก็จะแบบ spring summer นิดนึงนะ สดใสสดใส เดี๋ยวนี้ปีนี้เขาจะฮิตแบบประมาณนี้นะคะ เมย์ก็ ชอบสไตล์นี้อยู่แล้วด้วยก็เลยจัดไป MAC เนี่ยลิปสติกมันอยู่ที่ประมาณ 800 บาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ลิปสติกมี range ให้เลือกเยอะนะคะ มีหลายสูตรให้เลือกนะคะ เหมาะกับสาวๆ หรือว่า คนที่มีเขาเรียกอะไรอะลักษณะริมฝีปากที่ต่างกันนะคะ อย่างเช่นว่าตอนนี้เมย์มีอยู่ 2 ตัวนะคะ อันนี้เป็นรุ่นปกติก็คือเป็นแท่งเหมือนกระสุนอย่างนี้ใช่ไหม ส่วนตัวเมย์เมย์จะชอบตัว Sheen Supreme มากกว่านะคะ โอเค ต่อไปเป็น Luxury นะคะ อันแรกนะคะเป็น YSL YSL นี่เมย์เพิ่งรู้ตัวนะว่าเป็นแฟนลิปสติกของ YSL อย่างมาก เพราะว่ามีอยู่หลายตัวนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นตัวรุ่นอันนี้อ่ะให้ดูก่อน นี่อันนี้เป็น YSL ทั้งหมดที่เมย์มีนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ใช้ดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นตัวคล้ายๆ tint gloss นะคะ สีค่อนข้างที่จะเป็นออกแนว tint แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย ตัวนี้ก็จะใช้ดีมาก เฉดสีมันค่อนข้างมีมิติ มี shimmer มีหลายเฉดนะคะสองตัวก็จะเป็นรุ่นลิปสติกปกติแบบนี้เถอะนิดนึงนะ อยู่มานานมาก ก็จะมีเป็นลิปนูด ประมาณนี้นะคะ เนื้อเขาค่อนข้างดีแล้วเมย์ใช้เมย์ไม่เป็นคราบ ส่วนใหญ่ที่หยิบขึ้นมาพูดกันเนี่ยคือ มันไม่เป็นคราบสำหรับเมย์เมย์ก็เลย ชอบนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่นที่ moist ขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโทนที่ออกเป็น neutral tone ซะมากกว่าถ้าเป็น YSL นะเท่าที่เมย์ชอบใช้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Tom Ford นะคะสำหรับ Tom Ford ก็ยังเป็นโทนนูดอยู่ดี พอเวลาเป็น high-end ทีไรก็จะเลือกสี safe safe ตลอดเลยนะคะนี้เป็น Tom Ford Pink Dust นะคะ ตัวนี้ดังอยู่แล้วเนอะก็คุณภาพลิปดีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าเฉดสีที่เมย์ไปเลือกมาตอนที่ไปซื้ออ่ะ มันยังไม่เยอะถูกใจเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะมาเป็นโทนสี safe safe ซะมากกว่า YSL จะมีเฉดให้เลือกค่อนข้างเยอะกว่านะคะ สุดท้ายอันนี้เป็น Luxury อีกหนึ่งอันที่ชอบและแนะนำมากๆนะคะ ก็คือ NARS Audacious นะคะ นี่เลย อันนี้มีรีวิวในบล็อกนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อันไหนมีรีวิวในบล็อกจะแปะลิงก์ให้ แล้วก็อีกหลายตัวที่จะเอาออกมา swatch ให้นะคะ Audacious เป็นลิปสติก formula ใหม่นะคะของ NARS ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี packaging เป็น magnet แล้วก็ไม่ใช่ยางอีกต่อไปนะ มันจะแบบ sleek มากขึ้น แล้วก็pigment แน่นนะคะ ไม่ได้ matte แล้วก็ไม่ได้ moist มากนะคะ คือเป็นเนื้อที่อยู่ระหว่างกลางๆ มันทาได้ทุกคน แล้วก็เฉดสีค่อนข้างเยอะมาก 40 เฉดสี 30-40 เฉดสีนะคะ คุณภาพดีติดทน คุ้มค่ากับราคาในส่วนของ Luxury นะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แนะนำนะคะ Best MAC Lipstick นะสำหรับ MAC เนี่ย เมย์ได้ค้นพบว่าสูตรที่เป็นปกติที่เป็นรุ่นเนี้ย เป็นสูตรที่เมย์ใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันแห้งเกินไป เนื่องจากว่าเมย์เป็นคนริมฝีปากค่อนข้างแห้งมากนะคะ ในสูตรตัวเนี้ยจะเป็นสูตรที่เมย์ใช้แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างแห้งแล้วก็ขึ้นคราบ แต่สูตรที่เมย์รู้สึกว่าชอบและเป็น best ของ MAC ของเมย์ก็คือ Sheen Supreme ตัวนี้เลย เมย์มีทั้งหมดประมาณ 6-7 แท่งอะ่ะ เคยรีวิวไว้แล้วนะคะ ก็เป็นเนื้อลิปสติกที่ค่อนข้าง moist ให้ความชุ่มชื้นและ pigment ดี สีที่แนะนำก็จะเป็น 3 สีนะคะ สีแรกคือ Tea Ceremony นะคะ นี่หน้าตานี้ เนื้อมันก็จะค่อนข้าง moist แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น creamy มากๆนะ แบบนี้ ค่อนข้าง creamy มากกว่ารุ่นปกตินะคะ มันก็เลยเหมาะกับริมฝีปากเมย์มากกว่า Blossom Culture จะเป็นรุ่นที่ให้ความชุ่มชื้นมากกว่าค่อนข้างเยอะกว่ารุ่นปกตินะคะ มันก็เลยจะถูกกับริมฝีปากเมย์มากกว่า สุดท้ายคือ Fashion City ประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่คนนะสำหรับลิป MAC เนี่ย ส่วนตัวหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะมีคนที่ใช้ไม่ได้เหมือนเมย์เหมือนกันนะคะ เมย์ก็เลยจะหลบมาใช้รุ่นนี้ซะมากกว่า เวลามีรุ่นนี้ก็จะแวบไปดูนะคะ Most disappointing lips product นะคะ ก็สำหรับตัวที่แบบผิดหวังจริงๆเนี่ย ถามว่ามีไหมน้อยมากนะ แต่ว่าถ้าถามว่าเป็น lip product แบบไหนที่ใช้แล้วรู้สึกไม่ได้กรี๊ดไม่ได้ประทับใจอะไรมากหายากที่จะกรี๊ดนะคะ จะเป็นในส่วนของลิปกลอสมากกว่า เมย์จะเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ลิปกลอสนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือรู้สึกว่ามันไม่มีสีที่เห็นชัด มันให้ความเงาแล้วก็ฉ่ำวาวอย่างเดียว ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าเมย์ชอบที่เป็นพวก pigment แน่น ให้ความชุ่มชื้นหรือ matte ก็ยังให้ความชุ่มชื้นอะไรประมาณนั้นมากกว่าลิปกลอสก็เลยจะเป็นตัวที่ไม่ได้ให้ความสนใจมากนักนะคะ มีตัวที่กรีดกรีดค่อนข้างน้อย แต่ก็จะยังพอมีอยู่นะที่เก็บไว้แบบว่าไว้ใช้ทำ how to หรืออะไรที่มันแบบรู้สึกโอเคเข้าทางเรานิดนึงนะคะ แต่ถามว่ามีแบบตัวไหนเลยที่แบบ fail fail อะไรอย่างเงี้ยไหมก็ยังไม่มีขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามกันไป ต่อไป lip liner yes or no ก็ Yes นะคะก็มีใช้ lip liner นะคะแต่ว่าน้อยมากก็คือจะมีใช้บ้างแต่ไม่ได้เน้นเป็น point หลักๆนะคะถามว่ามีตัวที่ชอบไหมก็มีอยู่เหมือนกันจะเป็นของ 3 นะคะตัวนี้ Lock Your Life นะคะมันไม่ได้เชิงเป็น lip liner ซะทีเดียวแต่มันเป็นลิปสติกที่มาในรูปแบบ crayon หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้มีในบล็อกนะคะรีวิวก็เป็นสีออกแดงๆอมชมพูม่วงๆนิดนึงก่ำๆนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ชอบใช้เป็นเหมือนกับ ไล่สีริมฝีปากนะคะมันจะค่อนข้าง matte แล้วก็เหมือน lip liner ให้ความรู้สึกที่โอเคนะคะชอบเจือๆกับอีกตัวหนึ่งเป็นของ Excel อันนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะเป็น lip liner เลยแต่ว่าเขาจะมาในทรงที่ใหญ่กว่า lip liner ปกติที่เป็นดินสอ นี้มันจะเหมือนเป็น creamy lip ไปด้วยในตัว นะคะก็จะชอบเป็นสไตล์นี้มากกว่าให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้สีด้วยนะคะนี่ก็เป็น lip liner ที่ชอบใช้ Favorite Gloss อย่างที่บอกว่าไม่ใช่แฟนของ gloss มากนักนะคะแต่ว่าก็จะมี gloss บางตัวที่ผ่านทะลุทะลวงออกมาได้แล้วรู้สึกเหมือนดึงดูดใจอยู่บ้างนะคะก็จะเป็นของส่วนใหญ่จะเป็นอย่าง White Gel ตัว Vanish นะคะ L'Oreal ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ที่จะใช้ได้และที่เป็น gloss ของ White Gel ตัวนี้เหมือนกันคือ Volupté Gloss Volupté นะคะตัวนี้ อันนี้จะเวลาทาแล้วมันจะให้ความรู้สึกเป็นชินๆทิ้นๆอยู่พอสมควรและมันไม่ค่อยเหนอะเท่าไหร่ นี่ สิ่งสำคัญคือค่อนข้างให้สีลิปกลอสที่แบบผ่านเกณฑ์ของเมย์คือมันให้สีบ้างนะคะแบบเนี้ย ก็จะโอเคหรืออีกอันนึงเป็นของ Bisous Bisous Love Blossom Gloss นะคะรุ่นที่เป็น Love Blossom เนี่ยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าโอเคเลยอะชอบก็คือจะเป็นเนื้อที่มัน มีสีแล้วก็ปิดกลบริมฝีปากได้มากขึ้นอย่างนี้นะคะกับอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นของบิซูเหมือนกัน เห็นปะ อันนี้คือ gloss ของเมย์ที่เมย์รู้สึกว่าโอเคนะคะชอบเบอร์2อันนี้ไม่รู้มาจากคอลเลกชันไหนจำไม่ได้แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ gloss นะคะต่อไปอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่เมย์เพิ่มขึ้นมาเองนะคะเพื่อให้ครบละกันนะแล้วก็เหมือนกับเป็นการรีวิวรวบไปเลยนะคะ Favorite Matte Lipstick นะคะสำหรับ matte จะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวที่ชอบและกรี๊ดตอนนี้เนื่องจากเป็นคนใช้ลิป matte อยู่ตอนนี้นะคะตัวแรกก็คือนี่เลย Too Faced Melt Nude นะคะตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งสอยมาแล้วก็ขึ้นทำเนียบ matte ที่เมย์ชอบเลยก็คือเนื้อเขาจะเป็นเหมือน Liquid Lipstick ที่เป็นสีโทนนูดนะคะปกติเนี่ยสำหรับเนื้อ matte ช่วงนี้ที่เขาฮิตกันมักจะเป็นสีสันสดใสแต่เมย์หาสีนูดที่เอามาเบรกเอามาผสมกันนะคะสำหรับ Too Faced ตัวนี้โอเคมากเป็น matte ที่ติดทนไม่เป็นคราบและไม่แห้งจนเกินไป ทั้งวันเติมแค่ครั้งเดียวนะคะ โลล่านะคะ SOS สี Camera Time ตัวนี้ก็ชอบมากนะคะ เวลาไปงานอะถ้าอยากได้ลิปที่แบบสีสันนิดนึงแล้วแบบติดทนทั้งวันไม่ต้องเติมไม่ต้องกังวลอะตัวนี้เมย์จะนึกถึงเป็นตัวแรก จะเป็น mid tone นะ สีโทนกลางๆ ยังไม่จัดมากก็คือมีนูดมีโทนกลางอย่างนี้นะคะที่ชอบ แล้วก็มีตัวของบิซูบิซูตัวนี้ เป็น Chateau de Glamour นะคะ สี GRD 06อันนี้ก็จะเป็นโทนกลางๆที่เป็น matte lipstick ไม่ใช่ liquid lipstick ตัวนี้มันจะไม่ติดทนเท่า liquid 2ตัวนี้นะ แต่ว่ามันให้สี matte ที่ค่อนข้างโอเคนะคะ ไม่ได้แห้งจนเกินไป สุดท้าย matte อันนี้ก็จะไม่ได้ matte มากแต่นับเป็น matte ละกันนะคะ ก็คือเป็น NARS Audacious นะคะ รุ่นนี้ที่เป็น matte ที่ชอบนะคะไม่ได้ matte ซะทีเดียวจนแห้งนะคะ ตัวนี้พวกนี้มันจะ matte กว่า แต่ว่าก็นับเป็นตัว semi matte ที่โอเค สุดท้าย Discon and Limited Edition ที่ sad มาก อันนี้เป็นหัวข้อที่เพิ่มเองนะคะ เนื่องจากมีอยู่2ตัวที่อยากพูดถึง มัน Discon ไปแล้ว แต่มันเป็นสิ่งที่ใช้ดีมากนะคะ น่าเสียดายจริงๆนะคะ ก็เป็นของ Candy Doll ตัวนี้เป็น Candy Doll Lipstick สี Apricot Beige สังเกตว่าสภาพมันค่อนข้างที่จะหลุดลอกนะคะ เป็นสีโทนนูดป่วยๆเลยอะ ป่วยมากๆ เมย์ใช้สำหรับในการตัดขอบริมฝีปากให้มันดูเบลอนะคะ คิดว่าน่าจะเคยเห็นกันใน how to อยู่แล้วนะคะ อันนี้พยายามใช้แบบว่าให้น้อยที่สุด ต่อให้อันนี้นูดมันก็ยังไม่เท่าตัวนี้นูดนะ ซึ่งเป็นสีนูดที่หายากมากนะคะ น่าเสียดายที่ไม่ได้ผลิตแล้ว แต่ว่าอันนี้เมย์แอบมีตุนอยู่แท่งหนึ่งนะคะ ไปสอยมาจากญี่ปุ่น แล้วก็อีกอันนึงอันนี้น่าเสียดายเหมือนกันเป็น Clinique เป็น Clinique ที่เขาทำออกมาเป็น Limited Edition นะคะ ในเว็บไซต์ออนไลน์ของเขา ชื่อสี Runway Coral นะคะ รุ่น Long Last Lipstick เนื้อจะค่อนข้าง moist พอสมควรนะคะใช้ผสมกับ Candy Doll คือจะได้ริมฝีปากที่แบบดูธรรมชาติมาก ดูละเลื่อดูแบบสดใส สังเกตว่าโทนสีแดงอมชมพูที่เมย์ชอบส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอมันเห็นมาอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกใกล้กันมาก โอเคนะคะ หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับ Lip Addiction Tag นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆทุกคนนะคะ เพราะว่าเมย์แบร์ทุกอย่างเลยที่เมย์ใช้นะคะ ทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะคือแบบว่าในกลุ่มเนี่ยตอนนี้คือหยิบออกมาพูดหมดทุกหมดแล้วนะคะ เป็นคลิปที่รวบตึงทีเดียวที่คิดว่าน่าจะชอบกันนะคะ ยาวหน่อยแต่ว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเมย์จะหา tag อื่นๆนะคะ ที่เป็นรีวิวรวบแบบเนี้ยเอามาเล่นให้ทุกคนได้ชมกัน แล้วก็ตัวไหนที่ รีวิวแล้วนะคะ เมย์จะใส่ลิงก์ลงไว้ด้านล่างนี้นะคะส่วนใหญ่จะรีวิวในบล็อกเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวไหนที่ยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวจะพาตามมานะคะ เร็วๆนี้นะคะ ต้องทยอยทำนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย